สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Dead by daylight mobile ผมขอแนะนำร้าน OverTopup ทางร้านมีโปรโมชั่นดีๆให้เลือกมากมาย เติมถูกสะดวกปลอดภัยสนใจลิงก์ใต้คลิปครับผม โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว Dead by daylight mobile กันทุกคนกันด้วยนะครับผม คือมันมีอยู่คอมเมนต์หนึ่งไม่รู้ว่าจากคลิปไหนนะผมก็คือเขาถามประมาณว่าอยากทราบวิธีการปั่นไฟยังไงให้แบบเครื่องไม่โดนคุมโซนนะครับผม ผมก็เลยเอา perk นี้มาแนะนำนะผม ซึ่ง perk นี้มีชื่อว่า perk เดจาวูของเรานั่นเอง ซึ่งเป็น perk ฟรีด้วยนะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวฆาตกรมาเหรอ เป็น perk ฟรีด้วยนะครับผม perk นี้จะทำให้เราเนี่ยมองเห็นเครื่องที่อยู่ติดกันเป็นออร่านะผมเห็นไหมสังเกตว่าจะมีสามเครื่องที่ติดกันเห็นเป็นออร่านะครับผม ก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยเลือกปั่นได้ในเครื่องที่มันติดกันนะครับผม แต่ตอนนี้ผมโดนไล่เหรอ โอเคผมจะไม่ไล่นะผมขออธิบายก่อน perk นี้ผมว่าเหมาะสำหรับมือใหม่มากๆเลยนะครับผมสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าเครื่องปั่นไฟอยู่ไหน แล้วก็ไม่รู้ว่าจะปั่นเครื่องไหนดีเนี่ยผมผมก็เอา perk นี้มาแนะนำนะ คือสังเกตว่าจะมีสามเครื่องนะ เราก็พยายามปั่นเครื่องตรงกลางนะผมให้มันห่างออกจากกันมากยิ่งขึ้นนะครับผม และอีกหนึ่งความสามารถของ perk นี้นั่นก็คือนะครับผมเมื่อเราไปปั่นไฟที่แบบเครื่องที่มีออร่านะผมจะทำให้เราเนี่ยปั่นไฟเร็วขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ เลยนะ คือปั่นเร็วด้วยนิดนึงนะครับผม perk นี้ก็ถือว่าเป็น perk ที่ยอดเยี่ยมพอสมควรเลยนะครับผม แล้วเขากลับมาโอ้โห เอา perk ปั่นไฟมาลุยกับตัวโดรนนะครับผม ซึ่งเป็นตัวที่คุมโซนเก่งมากๆอีกตัวหนึ่งเลยนะครับผมสำหรับตัวโดรนเนี่ยนะ คือเขาสามารถ เออยิ่งเราเอ่อปั่นเครื่องไม่ไม่เป็นนะผมจะทำให้เราโดนคุมโซนได้ง่ายมากๆเลยนะ ผมก็แนะนำเอาตัวนี้เอ้ยไม่ใช่เอา perk นี้มานะครับผม จะทำให้เราเห็นได้ หลอกไฟอะไรของเขานะโอ้โหน่าจะโดนปะเนี่ยใจเย็นเพื่อนเฮ้ยใจเย็น โอ้โหใจเย็นนะเอา perk ปั่นไฟมาได้จูอีกแล้วอะไรกันครับเนี่ย หลอกไฟหรือเปล่า เอาไงเฮ้ยกลัวไม้เหรอ กลัวไม้จะจัดเลยคนนี้ วางโดรนหรือเปล่าโอเควางโดรนครับผมแล้วก็วิ่งเข้าแม่เทพ น่าจะทันอยู่ปะ หลอกหรือเปล่านี่ไงใจเย็นเพื่อน <laughs> หลอกเหรอใจเย็นนะ ตอบไปอีกทีแล้วเดินสวนกระแส อุ้ยโอ้โหเกือบโดน <laughs> เขาตีสุ่มๆมาเกือบโดนผมมาทุกคน โอเคเราต้องวิ่งออกจากตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวตรงนี้มันเล่นยากนะครับผมใจเย็นนะใจเย็นโอเค โอ้ต้องวิ่งเข้านี่ว่ะ ทุกคนมันมันหลบไม่ได้ทำไปเลย ต้องรีบวิ่งออกจากโดรนนะครับผมถ้าเราไม่รีบวิ่งออกเราจะติดสถานะปลอดกำบังนะครับผมก็คือตีทีเราล้มนั่นเอง โอเคฉีกไปก่อน ดูฉีกมั่ว <laughs> อะไรวะเนี่ยไม่ถึง นึกว่าจะถึงสี่แถวไงแต่ไม่ถึงนะทุกคน โดนหรือเปล่าเนี่ย น่าจะโดนหลอกไปหนึ่งทีใจเย็น ยังได้อยู่โอเคตอนนี้เหลือแค่สองเครื่องแล้วนะผมเพื่อนปั่นไฟไว้จะจัด โหหินรอบ หินรอบนี้คือสุดๆเลยอะ เอาไงเพื่อน ปล่อยโดนหรือเปล่า อุ้ยโอ้โหเขาหลอกผมทุกคนใจเย็นเอาไง โอ้โหโล่งจัด <laughs> น่าจะโดนก่อนหนึ่งที โอ้ยโอ้โหกระตุกอะไรกันครับเนี่ยเอาทันมันหรือเปล่าผมมีสามเปอร์เซ็นต์ไม่รู้ทันหรือเปล่านะโอเคทันอยู่โอ้โหเมื่อกี้กระตุกแย่จัดๆเลยทุกคน ไม่ไหวไม่ไหวแบบนี้ไม่ไหว โอเคเราล่างมาเล่นบ้านเล็กก่อนนะเฮ้ยเหมือนจะทิ้งปะ โอเคโอ้โหเอา perk เดจาวูมาก็ไม่ได้ใช้เลยนะผมเนี่ยผมเห็นว่ามันจะเห็นสามเครื่องนะผมแนะนำให้ปั่นเครื่องตรงกลางนะผมแต่ว่าตอนนี้เหลือแค่หนึ่งเครื่องแล้วนะเราจะปั่นเครื่องไหนก็ได้นะ ก็คือตอนนี้ดูจากออร่าเนี่ยเครื่องค่อนข้างห่างกันพอสมควรนะ เราก็ถือว่ายังพอปั่นได้อยู่โอเคแต่ตอนนี้ขอฮิวก่อน เอาสุดเลยสวย โอเคเกือบไม่เสร็จเลยครับผม เนี่ยนะตัวโดรนเขาเป็นตัวที่คุมโซนเก่งมากๆเลยนะคือเนี่ยเขาก็จะวางโดรนเนี่ยเห็นปะเราก็จะไม่สามารถปั่นไฟได้ละเราต้องรออีกสักพักหนึ่งอะ ไม่เป็นไรเพื่อนตีอะไรผมวิ่งให้เขาไล่ผมดีกว่า มานี่มาเพื่อน เฮ้ยยัดไม้ฉีกไปบ้านเล็กเลย โอ้ฉีกไปบ้านเล็กหลอกมาหนึ่งทีเฮ้ยโหมีดยาวโดนตีได้ไงวะน้า ห่างเป็นกิโลใจเย็นนะเพื่อนมาบ้านเล็กกับผมหน่อยน่าจะวางโดรนหรือเปล่า วางหรือเปล่าโอเควาง วางเลย เฮ้ยเอ้าเขาเปิดตู้ทำไมอะเปิดตู้เฉย อะไรกันครับเนี่ย โอเควนตรงนี้ได้อยู่ มาเพื่อน เฮ้ยแต่ผมวนผิดทางทุกคนผมไม่ชอบทางนี้เลยกำแพงสูงเกินเฮ้ยโหทันปะเนี่ย เฮ้ยโหทันเฉยฆาตกรเกินไปละ เพื่อนงั้นก็รีบฮิวเลยครับผมตอนนี้เหมือนเขาพยายามจะคุมโซนนะครับผมเราต้องแยกกันปั่นนะ เครื่องเราเนี่ยอยู่ค่อนข้างไกลพอสมควรนะ แล้วตอนนี้ถ้าผมเจ็บเนี่ยผมสามารถ ปั่นไฟได้เร็วมากๆเลยนะเพราะว่าผมมี perk ยืดหยุ่นด้วยแล้วก็มี perk เดจาวูด้วยนะ โอเคเครื่องนี้ผมว่า เขาน่าจะคุมยาวๆเลยว่ะผมให้เพื่อนปั่นตรงนี้แล้วผมฉีกไปปั่นเครื่องแมทเทพดีกว่านะผม โหเพื่อนล้มตรงนั้นโอ้แล้วเพื่อนวิ่งเข้าไปงั้นเลยเหรอ โอเคผมว่าผมไปปั่นเครื่องแมทเทพแล้วกัน น่าจะอยู่ห่างไกลกันนะผมพยายามปั่นปั่นแยกก็ก็ดีเหมือนกันนะผมไม่จำเป็นต้องปั่นเครื่องเดียวก็ได้นะ คือถ้าเราปั่นเครื่องเดียวเราจะโดนคุมโซนได้ง่ายมากนะครับผม โอเคตรงนี้ก็มีโดรนเห็นปะตัวโดรนเป็นตัวที่คุมโซนเก่งจัดๆเลยนะบอกเลยโอเครอให้เขาปั่นเลยโอเค แบบนี้ก็กดเลยครับผมเล่นมินิเกม เครื่องนี้ได้ประมาณเกือบห้าสิบเปอร์ป่ะเนี่ย ได้เยอะเอาเรื่องอยู่นะ นี่ไงโอ้โหห้าสิบเปอร์ผมต้องไปช่วยป่ะเนี่ย ไม่รู้ว่ามีคนไปช่วยหรือเปล่าเอ้ยมีคนไปช่วยแล้วโอเค งั้นเราก็รีบปั่นเครื่องนี้ให้เร็วที่สุด ผมเอาสุดนะบอกเลยผมไม่ลุกด้วยโอเค เฮ้ยอ๋อใจเย็นมีโนวันหรือเปล่าวะเนี่ย โหเดินเร็วจัดใจเย็น เฮ้ยยังได้อยู่เฮ้ยโหโอเคทุกคนเขาเดินเร็วมากเลยอะผมไม่รู้ว่ามีโนวันหรือเปล่านะต้องลองเสี่ยงดูอะ โหแต่เดินเร็วจริงทุกคน เดินเร็วจริงผมก็โดดมากระโดดตามได้ไหมล่ะ step step ลักไก่ไงกระโดดตาม ทันปะวะเนี่ยโอ้โหเดินเร็วจัดหลอกหนึ่งทีโหรีบทันโอ้โหนี่ไง โอ้มีโนวันจริงๆด้วยครับผมผมคิดไว้แล้ว สวยเพื่อน เราต้องรีบไปหาโทเทมก่อนตอนเนี้ยผมไม่รู้ว่าโทเทมอยู่ตรงไหนด้วย บ้านเล็กมีหรือเปล่าก็ไม่รู้ แถวนี้ถ้าไม่มีก็น่าจะอยู่ฝั่งซ้ายนะผมฝั่งซ้าย โอเคเราไม่ฮิวดีกว่าเพราะเราจะใช้ perk สามเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็ฮิวไปก็โดนตีทีเดียวล้มอยู่ดีนะครับผม แต่ตอนตอนนี้ต้องหาโทเทมก่อน อยู่บนหรือเปล่าเมื่อกี้เหมือนจะ ฆาตกรเขาเดินมาแถวนี้ มีหรือเปล่าวะ หาก่อน โอ้ถ้าเป็นสมัยก่อนที่ยังไม่เปิดเผยออร่าของโทเทมไฟนี่ผมบอกเลยว่าหา หากันตาแตกอะ ผมว่าผมอ้อมไปช่วยเพื่อนดีกว่า ผมไม่รู้ว่าโทเทมอยู่ไหนอะตอนเนี้ย น่าจะอยู่ฝั่งล่างนั่นแหละผมว่าเพราะว่าฝั่งบนนี้ผมหามาแล้วประตูนี้เปิดแล้วด้วยนะ โหแล้วผมดึงก่อน ผมต้องฮิวเพื่อนนะ เดี๋ยวเผื่อเพื่อนคนนี้ไม่เจ็บนะผมแล้วก็ไปแกะโทเทมได้ พอแกะโทเทมมาเสร็จปุ๊บ คนที่ไม่ไม่เจ็บก็ไปดึงได้ครับผมเป็นไงแผน แผนโอ้ยเอามาเลยเหรอโอ้ยังไม่ได้สำเร็จแผนเลย ผมว่าผมฉีกไปช่วยได้ว่ะทุกคน เขาไล่เพื่อนเข้าประตูแล้วผม ผมอาจจะไปทันนะหรือเปล่า เฮ้ยนี่ไงโทเทมโอเค เขาใช้โดรนคุมไว้เลยเหรอโอ้โหเกิน แล้วจะแกะไงวะเนี่ย เหมือนเขาจะไล่คนนั้นมาทุกคนไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะประตูนี้ก็เหมือนจะเก้าเก้าแล้วนะ ไม่รู้ว่าคนนั้นจะรอดหรือเปล่า โอเคโยกก่อนก็ได้ เฮ้ยเดี๋ยวผมว่าผมไปถอนโทเทมดีกว่า เผื่อจะช่วยให้เพื่อนจู๊คได้ดีมากขึ้นนะผมเพราะว่า โนวันเนี่ยเดินเร็วนะ โหไม่ได้วะเฮ้ยโอ้โหแล้วเพื่อนเข้าไป ให้เขาสแกนทำไมวะน่าคนนั้นล้มแล้วน่าจะตายเลยครับผมอุ้มถ้าเขาอุ้มก็ตายเลยนะ เรียบร้อย โอเค เราออกกันเลยดีกว่า หรือว่าฮิวก่อนก็ได้นะ ปั๊มแต้มนะปั๊มแต้มเผื่อแรงจะขึ้นกันบ้าง ผมก็แนะนำสำหรับมือใหม่นะฮิวกันด้วย โอเคครับผมออกเลยดีกว่า ดีๆครับเกมนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันเกมต่อไปเลยดีกว่าเกมนี้ ค่อนข้างที่จะสั้นนะ ตัวอะไรอุ้ยโอ้โหหย่อย โอเคเหมือนจะไม่สนใจผมนะผม โอเคนี่ครับผมมีสามเครื่องนะ ผมแนะนำเอาเครื่องตรงกลางแล้วกันตรงนี้ก็คือเครื่องตรงกลางนะผมจะทำให้เครื่องเนี่ยห่างกันมากยิ่งขึ้นเนี่ยครับผมโอเคปั่นเลยครับผม มาไปเนี่ยโหมาจริง มาจริง ออกก่อนแล้วกัน หย่อยเฮ้ยไม่พังเครื่องด้วยโอ้โห โอเคเข้าแม่ทึบทันหรือเปล่าไม่รู้ โอเคยกเรื่อย ผมฝืน ฝืนเลยจังหวะนี้วนเก็บรอบตึงๆครับผม โอ้ยทันปะเนี่ยอุ้ยโอ้โห แล้วเขาติดเลื่อยติดพอดี ผมนึกว่าเขาจะเลื่อยโดนไงอุ้ยเรามีตีของตกด้วย แย่ละทุกคนไฟฉายผมไปแล้ว ไฟฉายผมไปแล้วหนึ่ง โอเคผมว่าน่าจะวนตรงนี้ได้อยู่ผมมี perk สามเปอร์เซ็นต์นะผมวิ่งเร็ว ผมวิ่งเร็วสามเปอร์เซ็นต์ นี่ครับผมเก็บรอบดีๆครับผม ใครที่หัดจุกอยู่ก็พยายามเอาตัวให้ติดสิ่งของไว้แบบนี้นะผมให้หน้าติดไว้เลยนะ โอเคดูนะถ้าเราเอาหน้าติดไว้ดีๆครับผมเขาน่าจะเลื่อย ตามทันยากพอสมควรนะผมเห็นปะ นี่แหละเราต้องพยายามเขาเรียกว่าการเก็บลายนะผมเอาตัวติดกำแพงไว้แบบนี้นะ โอ้แต่ว่าไฟฉายผมเสียดายมากเลยทุกคนน่าจะยัดไม้หรือเปล่ารอบนี้เอ้ยอย่าวนเพลินนะเพื่อน อย่าวนเพลินเกินไป มานี่มาบ้านเล็กกับผมเลย บ้านเล็กบ้านเทพบ้านก๊อต <laughs> รอนิดนึงนะผมรอเขามาแล้วก็กระโดด สวยข้ามตามเลยเหรอเฮ้ยกั้นหน้าต่างปะเนี่ย โอ้โหกั้นหน้าต่างชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยละ เข้าแมสสี่แถวทันหรือเปล่าแล้วตรงนี้ห้องวีด้วยปะเนี่ย โหพลาดไม่ได้แล้วเนี่ย ตีน โอเค combo สี่แถวได้ครับผม แต่ว่าอาจจะเล่นได้ไม่นานนะเพราะว่าสี่แถวเป็นแมสที่เล่นได้ไม่ค่อยนานเท่าไหร่หลอกไฟด้วยอุ้ยอ๋อพับไม้ไม่ได้อุ้ยโอ้โห เขาเอาตัวมาบังไม้ไว้อะ อุ้ยโอ้โหสายหน้าด้วยโอ้โหทำไปเล่นคนนี้อืม อะไรกันครับเนี่ย ดูกันว่าเพื่อนจะช่วยผมได้หรือเปล่าถ้าผมนอนไม้นะ ถ้าอุ้มผมก็เรียบร้อยแล้วเพื่อน โหสายหน้าด้วยสายหน้าด้วย แขนจัด แขนจัดคนนี้แขนจัดโอ้โห เพื่อน เขาเฝ้าผมยาวเลยทุกคน เขารักผมจริงผมตกเฟสสองเลยเนี่ย คือแขวนเดียวเฟสสอง มาดูกันว่าเพื่อนจะช่วยเรายังไงเนี่ยผมเฮ้ยล้มปะน่ะ ล้มปะน่ะ อ๋อสองจิตสองใจแบบนี้ดึงเลยหรือเปล่า อ้าวสวย แล้วมีคนล้มไปหนึ่งไง โอเค ไม่เป็นไรครับผมเรายังพอได้อยู่แต่ว่าผมไม่มีไฟฉายแล้ววะ เฮ้ยไม่หลุดด้วย เขาใส่หน้าใส่ผมมาทุกคน <laughs> เราต้องไปปั่นไฟแล้วตอนเนี้ยคือแต่ว่ามีเคสคนนึงปั่นไฟใกล้เสร็จแล้วนะ ผมว่าผมช่วยได้ว่ะผมมี perk โทรศัพท์ แต่ว่าผมจะดึงไม่ได้นะผมต้องให้เพื่อนดึงเพื่อนดึงทีโอเคเดี๋ยวผมบล็อกให้ สวย โอเค ดีๆแบบนี้ น่าจะรอดนะ งั้นผมก็ปั่นเครื่องนี้เลยเดี๋ยวขอแกะแผลลึกก่อนแล้วกัน ตอนนี้เหลือแค่หนึ่งเครื่องนี้ผมแต่ว่าตอนนี้ผมตกเฟสสองแล้วเพราะว่าโดนเข้าเฝ้า <laughs> คือคุมโซนจัดๆเลย โอเคเพื่อนมาพอดีงั้นฮิวเลยจะได้แบบฮิวอย่างรวดเร็วนะครับผมแต่ว่าก็ช้าอยู่ดีอะ ดูดิ ขีดขึ้นอย่างช้าเลยทุกคน โอ้เขาไปล้มไกลอยู่ เฮ้ยแทงหลังโอเคสวย แทงหลังไปแล้วหนึ่ง น่าจะยังพอได้ เคสเขาก็ปั่นไฟให้เราอยู่นะ ถ้าเจอทีมที่แบบไม่ค่อยปั่นไฟก็อาจจะเล่นยากนิดนึงเนี่ยผม ผมนี่เล่นโซโล่นี่เจอประจำเลยคนที่เขาไม่ค่อยชอบปั่นไฟอ่ะแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ แล้วก็ทีมก็แพ้ โอเคสวย แล้วก็ปั่นเครื่องนี้เลย เรามี perk เดจาวูนะผมเราปั่นเร็วขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะยิ่งปั่นกับเพื่อนยิ่งเร็ว ผมจะปั่นไฟ เพื่อนเพิ่งเฟสสองนะผม โอ้ยเราไล่ต่อเลยป่ะนะโอ้โห ไล่เคสโอเคมีคนไปละ หวังว่าเขาจะช่วยได้นะ <laughs> ล้มซะใกล้กันเลย ผมจะฝืนปั่นต่อไปนะ อุ้มหรือเปล่าโอเคอุ้ม แบบนี้ผมน่าจะปั่นได้อยู่ ผมปั่นเร็ว หกเปอร์เซ็นต์ ขีดสังเกตได้ว่าขีดปั่นผมจะเป็นสีเหลืองนะผมก็คือปั่นเร็วนั่นเอง โอเคดึงมันลงมาได้ เสาเดิมเลยป่ะน่ะ ตอนนี้ผมนั่งดูเพื่อนเล่นนะ <laughs> โอเคเสาเดิม เสาเดิมเดี๋ยวผมปั่นให้เองเพื่อนจู๊ไปก่อน โอเคเราต้องรอดให้ได้เกมนี้เราต้องรอดให้ได้ คือเมื่อกี้ถ้าเขาเอาผมลงห้องวีนี่คือจบเลยนะคือผมตายแล้วเนี่ยแต่ว่าเขา เอาลงไม่ได้นะเพราะว่าตรงนี้มีไม้ครับผม คือถ้าเขาเดินเข้ามาเพื่อนก็จะพับไม้ได้นะ เขาเลยเอาผมไปแขวนข้างนอก โหทันปะนะคนนั้นโอ้โหมันจะแทงหลังมาแล้วด้วยไง น่าจะตายแล้วนะถ้าโดนอุ้ม เรียบร้อย ตายชัวร์ๆครับผมแต่ว่าไม่เป็นไร เรารอดสามก็ถือว่าชนะอยู่ โอเคมีคนมาปั่นช่วย เรียบร้อยครับผมเสร็จไปหนึ่งเครื่อง โอเคแล้วก็เปิดประตูนี้เลย เขามาประตูนี้หรือเปล่านี่ไงมาจริงด้วย ต้องถอยก่อน คือเจอหย่อยนี่ต้องเว้นระยะห่างพอสมควรนะผมเพราะว่าเขามีเลื่อยนะที่สามารถทำให้เรา แบบทีเดียวล้มได้อะ โอเคไล่เพื่อนปะ โอเคเข้ามาโห แย่แล้วทุกคน <laughs> ต้องไปอีกประตูออกออกไปอีกประตูหนึ่งนะเฮ้ยโอ้โหเปิดประตูเลยเหรอฆาตกร ฆาตกรเปิดประตูให้เหรอทุกคน โหแล้วยืนคุมแบบนี้เลยเหรอ ประตูไม่ได้มีฝั่งเดียวนะเพื่อนเอาแล้วโดนตันตู้ <laughs> โดนตันตู้ไง เอาแบบนี้มึนเลย วิ่งมาดิถ้าถ้าวิ่งมาที่ผมตันหน้าได้นะประตูไม่ได้มีฝั่งเดียวนะเพื่อนเขาจะคุมประตูนี้เหรอ ตอนนี้เคสกำลังเปิดประตูอยู่นะแล้วก็รอให้เคสเปิดประตูไปก่อน น่าจะเสร็จแล้วมั้ง ประตูไม่ได้มีฝั่งเดียวนะเพื่อน โอเค เรื่อยมาละ ไปอีกประตูหนึ่งดีกว่าครับผม จี จี นะผมว่าเกมนี้น่าจะรอดนะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดทางเทคนิค โอ้โหมาไหนวะน่ะ ชี้หน้าไปก่อน ชี้หน้าไปชี้หน้ามา พยักหน้าไปพยักหน้ามาย่อๆใส่หนึ่งทีครับผม <laughs> โอ้โห มาดิเพื่อน <laughs> จะคุมประตูนั้นจริงเหรอ ประตูฝั่งนี้ก็มีนะ ประตูฝั่งนี้ก็มีนะเพื่อนโอเคครับผมผมว่าเกมนี้น่าจะประมาณนี้นะ สำหรับคนที่อ่าลองเอา perk นี้ไปเล่นก็ ผมว่าเป็น perk ที่ดีมากๆเลยนะผมสำหรับมือใหม่ที่อยากปั่นไฟนะผมแนะนำเลย perk นี้ perk ฟรีด้วยครับผม โอเคเกมนี้ก็ จี จี หวังว่าเกมนี้จะ บวกกันบ้าง
ใครดูมาถึงตอนนี้ถ้าหากชอบผมฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเผื่อเวลาผมลงคลิปจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับและอยากให้ผมทำคลิปอะไรแนวอะไรสามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เลย หากต้องการชมคลิปอื่นสามารถคลิกได้ตามนี้นี้